สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาชมที่ดินเปล่าเหมาะทำโกดังหรือหมู่บ้านจัดสรรในอำเภอดอนยายหอม ซอยเสนาธรรมจักร 8 บนเนื้อที่ 5 ไร่ 1 งาน 54 ตารางวา ใกล้ถนนพระประโทนบ้านแพ้วเพียง 170 เมตร ที่ตั้ง ซอยเสนาธรรมจักร 8 ถนนพระประโทนบ้านแพ้ว ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม รายละเอียดที่ดิน ที่ดินเปล่าหน้ากว้างประมาณ 46 เมตร ลึกประมาณ 168 เมตร ขนาดที่ดิน 5 ไร่ 1 งาน 54 ตารางวา ล้อมรั้วไว้แล้ว แปลงสี่เหลี่ยม ทรงสวย ทำเลดี อยู่ในซอยเดียวกับเทศบาลตำบลดอนยายหอม โดยตำแหน่งที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนพระประโทนบ้านแพ้วเพียง 170 เมตร และใกล้ถนนเพชรเกษมเพียง 10 นาทีเท่านั้น ผังเมืองสีชมพูสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย อาทิ โรงงานปลอดมลพิษหลายประเภท โกดัง สำนักงาน รวมถึงบ้านจัดสรรเป็นต้น ถนนซอยหน้าที่ดินแปลงนี้กว้าง 6 เมตร เป็นถนนคอนกรีตเข้าออกสะดวก ที่ดินหันหน้าทิศตะวันออกเฉียงใต้ สถานที่ใกล้เคียง บริษัทเอกชนหลายแห่งบริเวณที่ดินดังกล่าว อาทิ บริษัทอาหารสากลจำกัด บริษัทโภคาฟีดจำกัด บริษัทซันสราจำกัด บริษัทรุ่งทรัพย์อิเล็กทริกแลมป์จำกัด โรงงานวิริยะกิจอุตสาหกรรมพลาสติกเป็นต้น สถานที่ใกล้เคียงอื่นๆ ตลาดหลักชัย วัดดอนยายหอม สถานที่สำคัญใกล้เคียง โรงพยาบาลนครปฐมเพียง 15 นาที มหาวิทยาลัยศิลปากรเพียง 23 นาที เซ็นทรัลศาลายาเพียง 30 นาที เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับที่ดินแปลงสวยในซอยเสนาธรรมจักร 8 แปลงนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อโดยด่วนที่คุณไทย 0879079524 หรือแอดไลน์ที่ @thpropertyinvestor